วันนี้นิชานะคะ มาเปิดตัวรถ SUV นะคะ 5 ที่นั่งนะคะ ใครสนใจมารับน้องไปดูแลได้เลยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับออปชั่นแน่น ๆ นะคะ ที่สำคัญโปรโมชั่นนะคะ แน่น ๆ เช่นกันค่ะ ขับฟรีช่วยผ่อน 2,000 สูงสุด 1 ปี ที่คันแรกกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ Honda HR-V โฉม Metal Change 1.8 ตัว E นะคะ เป็น Limited สีเทาสวยๆ คันนี้นะคะ ปี 2017 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 579,000 บาท รับส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย 30,000 บาทนะคะ จะเหลือขายอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่เพียง 10,000 บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรี 45 วัน zunnauto ช่วยผ่อน 2,000 สูงสุด 10 งวดเลยค่ะ จะเหลือผ่อนอยู่เพียง 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาพบกับคันที่ 2 นะคะ คันนี้นะคะเป็น MG ZS All New 1.5 ตัว X Plus นะคะ CVT 8 Speed นะคะ Sunroof นะคะ ปี 2021 นะคะราคาขายอยู่ที่ 59,000 บาทนะคะ รับส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย 30,000 บาทนะคะ จะอยู่ขายอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันผ่อนอยู่เพียง 9,000 บาทนะคะ คันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรี 45 วัน zunnauto ช่วยผ่อน 2,000 นาน 10 งวดเลยค่ะ คันนี้จะเหลือผ่อนอยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาพบกับเจ้าน้องกบขาวๆ น่ารักน่ารักคันนี้นะคะนิสสันจูกนะคะ SUV 1.6 ตัว V นะคะ ปี 2014 ราคาขายอยู่ที่ 349,000 บาท รับส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย 30,000 บาท จะเหลือขายอยู่เพียง 319,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรี 45 วัน zunnauto ช่วยผ่อน 2,000 สูงสุด 5 เดือนนะคะ จะเหลือผ่อนอยู่เพียง 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะยังไม่พอมาพร้อมกับโปรโมชั่นยางใหม่เฉพาะคันด้วยค่ะ ด้วยมาตรฐาน Sun Auto Center ที่เปิดมามากกว่า 25 ปีแล้ว ไม่มีรถพลิกคว่ำชนหนัก และน้ำท่วมมาขายให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับที่ Sun Auto Center ค่ะ วันนี้นิชาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย